สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ ทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วก็ติดตามข่าวกันมาต่อเนื่องนะครับสำหรับคนที่เป็น FC บิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าชอบดูข่าวเกี่ยวกับตำรวจหรือว่าเกี่ยวกับบ้านการเมืองอยู่แล้วนะครับก็คงจะทราบกันดีนะครับว่า บิ๊กโจ๊กนะครับ พูดง่ายๆว่าในวงการตำรวจเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย แทบว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยผบ.ตร.กี่ท่านกี่ท่านนะครับบิ๊กโจ๊กก็จะฉายแสงนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำคดีต่างๆนะครับบิ๊กโจ๊กก็สามารถ ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนโดยส่วนมากนะครับ ในที่ผ่านมานะครับก็ได้ทำเกี่ยวกับคดีกำนันนกด้วยนะครับ แต่ก็ ทำไปทำมานะครับก็เลย โดนให้เลิกทำนะครับแล้วก็ย้าย สำนวนคดีต่างๆเนี่ยไปที่สอบสวนกลางนะครับ สอบสวนกลางนี่ก็คือตอนนี้นะครับ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็คือทาง บิ๊กก้องนะครับ แล้วก็ รองบิ๊กก้องนี่ก็คือเป็นบิ๊กเต่านะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเข้ามาดูแล เกี่ยวกับคดีกำนันนกนะครับ บิ๊กโจ๊กก็เลย เนี่ยครับบิ๊กโจ๊กก็เลยไม่ได้ทำคดีนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับบิ๊กโจ๊กบอกไม่เป็นไรไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร ก็เชื่อมั่นในตำรวจนะครับ แต่พอผ่านมาได้ไม่นานนะครับเนี่ยครับเรื่องมันก็เลยเริ่มที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผ่านจากตรงนี้ได้มาไม่กี่สัปดาห์นะครับก่อนวันที่จะเลือกผบ.ตร.นะครับ อีกไม่กี่อาทิตย์นะครับแน่นอนครับพอมีข่าวฉาวนะครับหรือว่ามีการบุกค้นบ้านนะครับ ความน่าเชื่อถือหรือความ น่าสนใจมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบไม่ได้มีการมองเกิดขึ้นว่าเอ้ยคนนี้ จะสามารถเป็นผบ.ตร.ได้ไหมเขาก็อาจจะข้ามไปเลยนะครับก็เลยเกิดการที่ว่า ก็ข้ามไปเป็นเบอร์4นะครับอาวุโสอันดับ4นะครับก็คือ บิ๊กต่อนะครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลในตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเราอันตรงนี้คืออันนี้มันน่าจะเป็นปี 2566 นะครับที่เลือกผบ.ตร.นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตอนนะครับก่อนที่จะเลือกผบ.ตร.เนี่ย เรามองพูดง่ายมันเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าเนี่ย ถ้าเกิดแบบเนี้ยคือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนวางงานเพื่อไม่ให้ขึ้นเป็นผบ.ตร.จริงไหมนะครับ ซึ่ง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า ถึงบิ๊กโจ๊กจะเป็นอันดับ2ใช่ไหมอาวุโสอันดับ2อันดับ1เป็นบิ๊กลอยใช่ไหม อันดับ2เป็นบิ๊กโจ๊กอันดับ3เป็นบิ๊กต่ายอันดับ4เป็นบิ๊กต่อ ครับ ทุกอันดับเนี่ย ถ้ามองในมุมมอง แล้วแต่นายกจะหยิบเลือกใครขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันหมดเลยถ้ามองในมุมนี้นะแต่ถ้าเอาอาวุโสเนี่ย อาวุโสอันดับ2อันดับ3อันดับ4ไม่ได้ก็ต้องเป็นอันดับ1เท่านั้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ได้มองอาวุโสล่ะ มองถึง การทำงานหรือความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนแทบจะมีสิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับ แต่โอเค ถ้ามุมมองว่าในทั้ง4คนเนี่ย ใครทำงานดีที่สุด ใคร power ดีที่สุดใช่ไหม บิ๊กโจ๊ก power ดีที่สุดทำงาน ว่องไว อยู่ในพื้นที่ที่มีแสง ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ข่าวต่างๆในเกี่ยวกับคดีต่างๆก็จะต้องมีเห็นบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะ พูดง่ายๆว่าทั้งหมดเนี่ย4คนเนี่ย แทบจะไม่รู้จักเลยรู้จักอยู่คนเดียวบิ๊กโจ๊ก ถ้าย้อนไปนะ ย้อนไปตอนที่ผบ.ตร.บิ๊กเด่นน่ะ เป็นผบ.ตร.เนี่ย4แคนดิเดตผบ.ตร.เนี่ย ที่จะขึ้นเนี่ย4ท่านเนี่ย มีบิ๊กโจ๊กคนเดียวที่รู้จักอันนี้จริงไหม นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับก็เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 นะครับ เมื่อเวลา 6 โมงเช้านะครับตำรวจนะครับ PCT ส่วนที่กำลังบก.สอท.นำกำลังพร้อมอาวุธครบมือเข้าตรวจค้นบ้านพัก2หลังของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กโจ๊ก ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหลังสโมสรตำรวจซอยวิภาวดีรังสิต 60 แขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพ โดยบ้านของบิ๊กโจ๊กเป็นลักษณะทาวน์โฮม3ชั้นเชื่อมต่อติดกัน2คูหาที่หน้าบ้านมีรถจอดอยู่3คัน ต่อมาเวลา 8:30 น.พลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับ ผู้บัญชาการสอท.มาถึง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงเปิดประตูออกมาต้อนรับให้เข้าไปตรวจค้นด้านในบ้าน นะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่เข้ามากันนี่คือเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าบิ๊กโจ๊กไม่ให้เข้านะครับ ก็เลยต้องมีคนที่ ยศสูงเทียบเท่าบิ๊กโจ๊กหรือว่าสูงกว่า หรือเป็นระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยคือถึงจะยอมให้เข้านะครับ โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นผู้นำค้นด้วยตนเอง รายงานข่าวแจ้งว่าศาลอาญาพิจารณาออกหมายจับ ตำรวจและพลเรือนหลายนายซึ่งชุดสืบสวนเปิดเผยว่าการเข้าตรวจค้น 30 จุดสืบสวนสอบสวนขยายผลคดีจับ คอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ที่ประเทศลาวเป็นเครือข่ายใช้บัญชีผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลายบัญชีเงินหมุนเวียนกว่าพันล้านบาทเชื่อมโยงการจ่ายเงินเข้าบัญชี ตำรวจโดยตรงจำนวนหลายครั้งมีข้าราชการเกี่ยวข้องจำนวนมากซึ่งถือเป็นองค์กรที่ใหญ่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินศาลเชื่อในพยานหลักฐานจึงออกหมายจับโดยชุดสืบสวนตรวจค้นในจังหวัดขอนแก่นเลยนครปฐมสมุทรปราการและกรุงเทพ ซึ่งหลังจากค้นแล้วจะคุมตัวผู้ต้องหาในต่างจังหวัดมาที่กองบิน 6 เพื่อมาสอบสวนต่อที่บก.น. 5 ถนนสาทรกรุงเทพ รายงานข่าวแจ้งอีกว่าผู้ที่ถูกออกหมายจับถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบาย ล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบ กันและร่วมกันฟอกเงินคือตรงนี้นะครับจากที่ดูเนี่ย คือไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊กเลยนะ แต่เขา ขอหมายศาล ออกหมายจับหรือว่าขอหมายตรวจค้นเนี่ย ซึ่งบ้านหลังนั้นน่ะมันเป็นบ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่ แต่ในนั้นไม่มีชื่อคำว่าบิ๊กโจ๊กนะ เพราะจากที่ผมตอนแรกๆอะที่ผม ดูข่าวเนี่ย คือเขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเลยนะ แต่เขาไปเจอบิ๊กโจ๊กกำลังออกกำลังกายอยู่แต่มันเป็นบ้านเดียวกับที่บิ๊กโจ๊กอยู่ ซึ่ง ตรงนั้นนะที่เขาขอหมายศาลออกอ่ะเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าบ้านบิ๊กโจ๊กอยู่ตรงนั้น แต่บิ๊กโจ๊กเป็นถึง รองผบ.ตร.พลตำรวจเอก ซึ่ง ในหลายๆมุมมองก็ว่าเอ้ยทำไมถึงไม่มีใครรู้จักบ้านบิ๊กโจ๊กนี่ตรงนี้มันเป็นตรงนี้ซึ่ง ท่านเรวัตน่ะขับรถผ่านก็ยังรู้เลยนะว่าบ้านบิ๊กโจ๊กอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแต่คนที่มาค้นบ้านเนี่ยหรือว่าชุดตำรวจที่มาค้นบ้านเนี่ยบอกไม่รู้จักว่าบ้านบิ๊กโจ๊กอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนนั้นที่ไปถึงปุ๊บ บิ๊กโจ๊กเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่ ก็เลยไปเจอเข้ากับบิ๊กโจ๊กก็เลยว่าจะมาบุกค้นบ้านนี้ก็เลย บิ๊กโจ๊กบอกอันนี้มันบ้านผมใช่ไหมก็เลยยังไม่ให้เข้า ก็เลยต้องให้คนที่ มียศหรือว่ามีเทียบเท่าหรืออะไรเงี้ยที่เป็นยศที่สูงกว่าหรือว่ายศที่ ระดับ ผู้บัญชาการอะไรเงี้ยมาแทน ถึงจะให้เข้า เนี่ยคือมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าพอหลังจากนั้นมา คนใกล้ตัวลูกน้องเนี่ยลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็โดนกันหมดเลยนะ เพราะว่าที่เขา มาบ้านเนี่ยมาตรวจค้นบ้านหรือว่ามาตรวจค้นเนี่ยเขาอ้างว่า มีบุคคลกระทำความผิดอยู่ที่นี่ใช่ไหม ทีนี้พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ บิ๊กโจ๊กยังไม่โดนนะแต่บิ๊กโจ๊กไปโดนตอนหลังที่ว่า มีเส้นเงินไปถึงบิ๊กโจ๊กมีเกี่ยวกับ เว็บพนันออนไลน์มินนี่นะครับแล้วก็ มีการเกี่ยวกับเว็บBNK Master ด้วยอะไรด้วย ก็เลย เนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่า เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวถ้าเกิดพูดขึ้นมาเนี่ยตายกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะตอนนั้นอะที่บิ๊กโจ๊กพูดอะว่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยตายกันหมด ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นน่ะ พูดง่ายว่าอะ หลังจากนั้นน่ะก็เกิดเรื่องเกิดราวกันมาใช่ไหม บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ แถลงข่าว จะ set zero ว่าจะจบเรื่องนี้ ทาง บิ๊กต่อเนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ ส่งไปที่ทางปปช.ตำรวจจะไม่ทำแล้วอะไรส่งให้ไปทางปปช.เพราะว่า เป็นคดีระดับนะพลตำรวจเอกอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บ ก็โดนเด้งไปทั้งคู่เลยไปสำนักงานนายกเลย มันก็เลยเป็นที่มานี่แหละ ทีนี้ รักษาการก็ขึ้นมาแทนก็คือเป็นบิ๊กต่ายเป็นขึ้นมารักษาการแทน หลังจากนั้นไม่นานก็เรียกตัวบิ๊กโจ๊กกลับไป แต่กลับไปไม่ได้ไปทำงานนะก็คือกลับไปเนี่ย ก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ยจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็ว นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าที่ท่านเสรีออกมาพูดว่าเฮ้ยมันถูกต้องไหมมันใช่ไหม มันทำได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ที่ท่านออกมาวิเคราะห์หรือว่าพยายามจะให้ข้อกฎหมายว่าเฮ้ยมันใช่ไหม มันถูกต้องไหมมันทำได้จริงหรือเปล่าตรงเนี้ย ว่าตอนนั้นมันยังอยู่กับทางนายก นายกยังตรวจสอบไม่เสร็จเลย แล้วคุณเรียกมาแล้วก็ให้ออกจากราชการเลย คือมันใช่ไหม เพราะว่า ตอนคือพูดง่ายๆว่าถูกกล่าวหาน่ะ ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผิดจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ออกได้ให้ออกไปเลยเนี่ย ก็เท่ากับว่าไปเสียสิทธิ์เขาหรือเปล่า มัน ต้องดูดีๆในข้อตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ยังมีหลายท่าน ทางกูรูหลายท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ เหมือนว่า คือไม่ได้ออกให้สัมภาษณ์หรอก ก็คือทางนักข่าวไปถามเงี้ย ก็เป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเกี่ยวกับตำรวจนี่แหละ เขาก็บอกว่า ก็ การถูกกล่าวหาเนี่ยมันก็คือเหมือนมีความผิดแล้วใช่ไหมมันก็ต้องพัก ก็ต้องเลิกปฏิบัติงาน ก็ต้องเลิกหยุด ไม่ทำเลิกปฏิบัติงานไปก่อน แล้วก็เพื่อที่จะตรวจสอบว่า ผิดวินัยร้ายแรงจริงไหม ได้ทำกระทำความผิดจริงไหมอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่า ถูกกล่าวหาแล้วก็ยัง มาทำงานยังแบบอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ จากที่ฟังมาทางบิ๊กโจ๊กก็เนี่ย ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กก็จะพูดอยู่ตลอดว่าอ้าว แล้วคดีนั้นน่ะที่ตำรวจโดนเหมือนกันน่ะก็ยังทำงานอยู่เลย เป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เท่านั้นน่ะก็เนี่ยใช่ไหม ตำรวจตั้งกี่คนน่ะ ก็ยังทำงานอยู่ก็ยังไม่เห็นโดนให้ไล่ออก ก็คือเหมือนเป็นการว่าเปรียบเทียบกันว่า แล้ว คดีต่างๆเนี่ยที่ตำรวจอ่ะโดนอ่ะแต่ไม่ได้โดนออก แต่กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนออก มันก็เลยมีการ เป็นในๆว่าสื่อให้เห็นว่าเนี่ย กับ พอเป็นบิ๊กโจ๊กเนี่ยปุ๊บอ่ะเล่นจังเลยเล่นบิ๊กโจ๊กจังเลยอะไรเงี้ยแต่กับคนอื่น เฉย ไม่ได้มีคำสั่งให้ออกไม่ได้มีอะไรอะไรประมาณเนี้ย เลยเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามาตรฐานเนี่ยมันเท่ากันไหม หรือว่าเป็นเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยณตอนนั้นน่ะคือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่เกิดเรื่องนี้นะไม่โดนเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตร.ไปแล้วอันเนี้ยจริงไหม ถูกต้องปะ บิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตร.ไปแล้ว ถ้าไม่โดนเรื่องเกี่ยวกันนี้นะใช่ไหม เพราะว่าเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง คือถ้าบิ๊กต่อเกษียณไปปุ๊บ บิ๊กโจ๊กยังไงก็เป็นอาวุโสอันดับหนึ่งก็ต้องได้ขึ้น ถึงถ้าเกิด ในปีถัดไปบิ๊กโจ๊กไม่ได้ขึ้นแต่บิ๊กโจ๊กยังเป็นตำรวจอยู่คนอื่นขึ้น ยังไงบิ๊กโจ๊กก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ตัวเต็งอ่ะเพราะว่าอายุราชการยังหลายปีทีนี้ก็ยังว่าแหละ คือบางครั้งในเรื่องของตรงเนี้ย มันก็ต้องมีซิกแซกมันก็ต้องมีการวางงานการอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็คือ เราอะฟังจากคนอื่นที่เขาพูดมานะ ทั้งคุณอัจฉริยะทั้งอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่า คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นเกี่ยวกับ เป็นข้อความรู้อะไรเงี้ยก็ ดูแล้วมันก็จะไปในทางนั้นว่า มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรือเปล่าที่ว่าเนี่ย ไล่ออกบิ๊กโจ๊กไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็ ถ้าบิ๊กโจ๊กผิดจริง มันก็ต้องไปเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการไงแต่ทีนี้ ไอ้ที่ไปฟังทางท่านเสรีพูดอะว่า มันต้องย้อนไปตั้งแต่ตอนแรกเลยไง ว่า มันมิชอบหรือเปล่าการให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็น่าจะ ทำได้แค่ ภายใน30วันก็ ร้องไปส่งเรื่องไปที่กพกตร.พิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจ ถ้ากพกตร.เห็นแล้วมองแล้วว่าการไล่ออกเนี่ย ถูกต้องแล้วเห็นตามกับคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ย ก็คือ จบแล้วในชั้นนี้ก็คือ ภายใน90วันหรือ3เดือนเนี่ย ก็ต้องไปฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดทีนี้ มันก็จะอยู่ที่ศาลปกครองอย่างเดียวเลยตรงเนี้ย อันนี้ก็คือก็ต้องรอลุ้นเลย ถ้าศาลปกครอง มองเห็นต่างนะปุ๊บบิ๊กโจ๊กก็ได้กลับมาทำงานเลย สามารถกลับมาได้เลย แต่ทีนี้ โอ้โหมันมีหลายขั้นตอนอีกอะ ใช่ไหมกลัวว่าศาลปกครองเดี๋ยวจะ ให้กลับมา ไปมาตอนนี้มีข้อสอบออกมาอีกอะ คนสนิทบิ๊กโจ๊กดร.นิดก็ตอนนี้ก็โดนออกหมายจับใช่ไหมตอนนั้นแต่ว่าก็ประกันตัวออกมาแล้ว คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มีเกี่ยวกับคดี ลักลอบข้อสอบ ว่าเกี่ยวกับที่เนี่ย พัวพันเกี่ยวกับระดับบิ๊กตำรวจ คนดังอะไรเงี้ยก็พูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กแหละก็บิ๊กโจ๊กแหละข่าวก็ออกมาเป็นบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่า บล็อกการกลับมาของบิ๊กโจ๊กไว้ทุกช่องทางเลย เพราะว่าถ้าเกิดกลับมาเป็นตำรวจเนี่ยแล้วมันยังมีคดีมีอะไรยังมีทุกอย่างเนี่ย คือมันก็จะดูเหมือนแบบว่าไม่แฟร์ไม่โปร่งใสอีกว่ากลับมาเป็น ตำรวจรองผบ.ตร.อะไรเงี้ย คุณสมบัติได้จริงไหมอะไรได้จริงไหมอ๋อครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็เอาใจช่วย ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองหรือทางบิ๊กโจ๊กเองนะครับผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ เข้าตามกระบวนการยุติธรรมนะครับผมว่า ตรงนี้ เราก็ไม่ไปก้าวก่ายนะว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันอะไรไงก็คือพูดง่ายว่าเป็นไปตามกระบวนการนะครับก็ ผมเชื่อนะครับว่าความยุติธรรมมันต้องมีจริงนะครับ ถ้าเกิดไม่ผิดจริงๆก็ สู้ต่อไปนะครับแต่เชื่อเถอะ ถ้าเป็นอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กเป็นคนมีตังค์ใช่ไหม ก็สู้ไปเนี่ยผมว่ามันก็หมดเงินเยอะพอสมควรอยู่ถ้าเป็นคนธรรมดานะหมดทางสู้สู้ไม่ได้หรอก ยิ่งเงินไม่มีด้วยมันก็ไม่รู้จะไปสู้ไง ทั้งทนายความทั้งอะไรมันก็ไม่ได้ว่ามีเงินที่จะไปสู้ไปอะไรอย่างงี้ ก็บางครั้งนะครับ ในความคิดนะแล้วเกิดเรา เป็นชาวบ้านธรรมดาเงี้ยหลายเคสนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม คนที่มีอำนาจคนที่ เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆนานาเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเห็นกันดีนะครับที่คุณกันลงเข้าไปช่วยก็กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ขนาดเงินเยียวยานี่ก็ยังไม่ได้มาช่วยเยียวยาไม่อะไรก็อ้างไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับผมว่าตรงเนี้ย คือ มันต้องไปถึงพวก อย่าง คนนักช่วยเหลือหรือว่าอย่างคุณกันจอมพลังหรือว่า อินฟูท่านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายใหม่ต้องรอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือที่เคยมีมาเนี่ย คือก็ต้องไปร้องกับทางนั้นแล้วก็ให้ทางนั้นช่วยตีแผ่หรืออะไรเงี้ยเพราะว่า ชาวบ้านบางคนก็ไม่ได้มีคนติดตามเป็นล้านหรือ คนที่พูดง่ายว่าไม่ได้คนดังอ่ะมันก็ หรือไปออกรายการโหนกระแสหรือออกรายการต่างๆเพื่อที่จะว่าให้ตีแผ่อะไรเงี้ยว่า ให้ช่วยหน่อยว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนผู้มีอิทธิพลบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคน สีเทาๆไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดตรงนี้ว่า คือเขาเข้าใจนะว่า คือตำรวจเนี่ยเขาก็คนเหมือนกันนะใช่ไหม เวลาถ้าเกิดมีเหตุปะทะมีอะไรตำรวจก็คนเหมือนกันนะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยว่า เขาก็มีลูกมีครอบครัวมีอะไร นี่อย่างล่าสุดเนี่ยที่ดูข่าวนะครับ คลั่งแล้วก็ขึ้นเอามีดไปจะไปทำร้ายตำรวจนะครับ ผลสุดท้ายแล้วตำรวจยิง น่าจะยิงไปเท่าไหร่4 นัดหรือ5 นัดเนี่ยแหละครับนิ่งเลย ก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยคือตรงเนี้ย คือพูดง่ายๆว่ามัน การเป็นตำรวจเนี่ยก็มีแต่ พูดง่ายๆว่ามันก็ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนกันนะครับบางที ก็มีความที่แบบ อันตรายอยู่พอสมควร แต่ก็ต้องเข้าใจว่า ทางตำรวจเขาก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ แต่อย่างเราเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับ แม้แต่จะเดินถืออาวุธไปหรืออะไรก็ยังไม่สามารถทำได้นะ อย่างที่เห็นเป็นข่าวนะครับโดนอุ้มไปมั่งโดนอะไรมั่งเกี่ยวกับ คือการใช้ชีวิตทุกวันนี้คือมันยากมันลำบากมากนะครับแค่ บางทีขับรถไปโดนคนเมาขับชน ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับที่ต้องสูญเสียกับตรงนี้ไป นะครับบางคนก็พิการกันไป หรือการใช้ชีวิตเนี่ยครับบางทีลูกใครเมียใครไม่มีใครรู้นะครับ ก็โดนอุ้มโดนอะไรก็ต่างๆนานาคือทุกวันนี้คือเราอยู่กันเนี่ย คือถ้าใครรอดมาได้เนี่ยถือว่าโอ้โหถือว่าเก่งมากนะครับทุกวันนี้คือการอยู่เนี่ยในสังคมทั่วไปเนี่ยคือ การใช้ชีวิตการอะไรต่างๆเนี่ยคือต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ต้อง เรียกว่าอะไรต้องพูดเลยนะครับว่าการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับบางที เรามีปากเสียงทะเลาะกันเนี่ยมัน พาไปเกิดเหตุถึงการแบบ ที่ไม่คาดคิดได้นะครับอันเนี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ พกพาอาวุธเนี่ย ข้าวหลามเงี้ยใช่ไหมพกพาข้าวหลามเงี้ยมัน อย่างคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่พกกันอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เช้ามาตื่นไปทำงานเย็นก็กลับใช่ไหม ใช้ชีวิตการทำงานใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวก็จะอย่างเงี้ย คนทั่วไปนะแต่ก็จะมีบางคนบางจำพวกก็ ไปลักลอบซื้อมามั่งของเถื่อนบ้างอะไรบ้างเก็บพกติดกับตัวไว้อะไรเงี้ย พอเวลา เกิดเหตุอะไรที่มันแบบ ไม่ได้ดังใจไม่พอใจอ่ะ ก็ใช้ตรงเนี้ยเอามาขึ้นมาทำให้มีการเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย ผมมองว่าคนจำพวกเนี้ย ถ้าทำกระทำความผิดอย่างเงี้ย คืออยากให้ได้ลงโทษสถานหนักอะใช่ไหม เพราะว่าบาง ก็ยังเห็นอยู่นะบางครั้งเนี่ยออกมาไม่ทันไรก็ไปก่อเหตุอีก คือมันเหมือนแบบไม่ได้มีความแบบ เอ้ย ไม่สลดอะคือพูดง่ายๆว่าที่ติดคุกไปไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันไป ทำให้เขาเป็นคนดีขึ้นนะ อย่างนี้เปลี่ยนใหม่เลยได้ไหม ถ้าก่อเหตุเกี่ยวกับพวกเนี้ย คือจับเอาไปเป็นหน่วยรบพิเศษหรือว่าแบบเป็นหน่วยกล้าตายเลยพร้อมพลีชีพอะไรเงี้ยได้ไหม ฝังชิปไปเลย <laughs> อะไรเงี้ยคือถ้าหนีแล้วกดระเบิดไปเลย <laughs> เหมือนในหนังอ่ะ อันนี้คือนอกเรื่องนิดนึงนะครับก็คือเหมือนว่า คือแบบ มันควรที่จะต้องมีบทลงโทษที่แบบ หนักนะครับเพราะว่า คือชีวิตใครใครก็ไม่มีใครอยากจะ พูดง่ายไม่มีใครอยากจะต้องมาจบชีวิตด้วยการ แบบ ที่จะต้องร้องขอว่าจบชีวิตแบบเนี้ยก็ไม่มีใครอยากเกิดแบบนี้ไง แต่ในบางครั้งในขณะนั้นน่ะ มันทำอะไรไม่ได้ไง มันเป็นจังหวะแค่แป๊บเดียวเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย ก็เห็นเอา หยิบข้าวหลามมาแล้วก็รัวใส่ไปแบบหมดแม็กอย่างเงี้ย คือก็เสียชีวิตบนรถเลยอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ย <laughs> คือเหมือนแบบ เกี่ยวกับเรื่อง สามเศร้ารักสามเศร้าอะไรเงี้ยข่าวออกล่าสุดเลยรักสามเศร้าอะไรเงี้ย คือแบบเป็นการหยามกันอะไรกันเขาว่ากันไป เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเกี่ยวกับ ชู้สาวหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าอะไรเงี้ยบางทีบางคนเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าเขามี สามีอยู่แล้วหรือมีเมียอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่า ตรงเนี้ยมันดูกันยากมันบอกกันยากว่า เอ้ยคนนี้เขามีแล้วหรือไม่มีเนี่ยตรงเนี้ยมันบอกกันยากมันไม่สามารถพูดได้ เพราะว่าคนอยากจะมีใหม่ก็จะไม่บอกใช่ไหมว่าเอ้ยผมมีเมียอยู่นะเอ้ย ฉันมีสามีอยู่นะอะไรเงี้ยก็คือจะไม่พูดเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ บางทีคนที่ตุยไปเนี่ย บางทีตุยไปก็ยังไม่รู้เลยแบบอ้าว เขามี สามีแล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในกรณีบางที่แบบไม่รู้นะก็เห็นหลายๆเคสนะที่ ข่าวออกมานะโอเคครับอันนี้ก็คือผมก็นอกเรื่องมาไกลเลยทีนี้ก็พูดไปเรื่อยนอกเรื่องมาไกลเลยก็ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Arter News ข่าวนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ